เดี๋ยวเอาของไปแจกให้คน
ลึกลึกลึก
นี่แม่มีตา
ลึกลึกลึกเอาป้าขึ้นเลย ขึ้นไม่ได้ขึ้นเลย ขึ้นเหรอ ขึ้นเหรอขึ้นได้ออกแล้ว ใช้ไม่เอา
เอาเล็กขึ้นเลยยันยัน ขึ้นเลย เอาเล็กเก็บยันเนอะ
เอา
ขึ้นก่อนขึ้นได้
แบ็คหยิบไม้ให้หน่อยนะไม้ เหล็กเอาเหล็ก
ถ้ามันดูทาง
โอ้โหนี่
ยันยัน
อย่าเอาแหมาเติ้งแบบนี้นะ โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหอย่างเงี้ย มาสเต็ป
ลงที่ไหนครับ
เดี๋ยวไปไปต่อ
ไปโรงแรมครับ
ไปตรงนะครับ
ตรงแล้วก็ปิ้งไว้ผมก็
ปิ้งครับ
อ๋อ
อยู่ที่เรืออยู่นะครับ
อ๋อเที่ยวคนละเที่ยวแหละ
ช่วงนี้มันเที่ยวช่วงนี้
โอ้
ยันเข้ากำแพงได้ครับ
ยันเข้ากำแพงยืนบนกำแพง
นี่จอดริมนี้เหรอง่าย
ยันเข้ากำแพงให้ได้ครับ
ยันเข้ากำแพงให้น้อยด้วย
เดี๋ยวจอดเนี่ยเอาลงมากเหรอ
เหลือ96
น้ำมันเย็นมากนะ
ดูหอยมันเสร็จมันหาที่จับ
น้ำแรงมันเกาะอะไรนะมันเกาะหมดนะ
เกาะเลยอ่ะเฮ้ยแต่ขวดน้ำทำไมมัน
โอ้
มันไหลเนาะ
ไอ้นี่
ว่าไงไม่ตอนนี้คือน้ำมันมีเยอะป่ะ
มีประมาณ 10% ได้อยู่
ถ้าแผนชื่ออังยุก